เวียนหัวแล้วก็บ้านหมุน
อืม
บ้านหมุนแล้วก็วูบจะวูบแล้วบ้านหมุน
วิงเวียนศีรษะใจสั่นนอนไม่หลับบ้านหมุน
ป้ามีโรคประจำตัวไหมคะ
ก็มีความดันกับไขมัน
อัน
มีอาการปวดหัว ปวดหัวหน้ามืดตาลายอย่างเงี้ย
อือฮึ
ไปฉีดยาที่ไหนก็ไม่หาย
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อย วูบบ่อย
ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวเข่า
เวียนหัวแล้วก็บ้านหมุน
อืม
บ้านหมุนแล้วก็วูบจะวูบแล้วบ้านหมุน
วูบบ้านหมุน
หลังจากนั้นก็มาดูโทรศัพท์
อืม
มาเจอยาตัวนี้ก็เลยมาลองกินดูสักกล่องหนึ่งก่อน
จ้ะ ค่ะ
หลังจากกินไปได้10 เม็ดมันก็ดีขึ้นหาย
อืม
รู้สึกว่าเดินได้
เดินได้
หลังจากที่นอนมา2 เดือนเต็มๆ
2 เดือนเต็มๆนี่คือเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้ไปห้องน้ำไปอะไรไม่ได้ทั้งหมด
อืม
อาบน้ำตัวเองยังอาบไม่ได้เลย
จ้ะ
พอหลังจากกินได้10 เม็ด ก็รู้สึกว่าลุกเดินได้อะไรได้
อ๋อลุกเดินได้
พอหลังจากนั้นก็กินไปเรื่อยๆก็ขับรถไปนาไปดูนาไปดูน้ำได้คุ้มอ่ะมันคุ้ม
ค่ะ ค่ะ
คุ้มกับเรา
มันคุ้มเนาะ
นอนอยู่
จ้ะแล้วตอนแรกที่ฟังราคาค่ะคุณลุงคิดว่ามันแพงไหม
ฟังราคาทีแรกก็คือแพงนะ
<chuckles>
<laughs> เราหลังจากนั้นมาก็ลองดูว่าแพงแต่แพงก็ได้ผล
อา
ผมขนาดไปหาเฉพาะทางมาก็ยังไม่หาย
จ้ะแล้วทำไมถึงตัดสินใจลองทาน เคโอ ดูอะคะ
ก็ ลองดูว่ามันจะถูกไหมกับโรคของเราเนี่ยพอดีกินแล้วมันก็ถูกจริง
อืม จ้ะเหมือนกับในคลิปที่คุณลุงเห็นเลยใช่ไหมในคลิปวิดีโอ
ก็เลย ใจอย่างคลิปที่ลุงเห็นเลย
จ้ะ
หายไปไหนได้ยังดีกว่าเรานอน มันคุ้มกับค่าน้ำเงินเราหาได้
อ้าว จ้ะ
ไอ้แค่นี้มันไม่ตายหาได้มีเงินไว้ก็ใช้ทำอะไรไม่ได้แล้วมีไว้ไม่สุขภาพไม่ดีเราก็ตายไปเอาไปไม่ได้
อา อืม
พอแบ่งปันเอามาใช้ทางนี้บ้างก็ยังดีเอามารักษาตัวเองบ้าง
สู้เรา ใช่ ใช่ค่ะสู้เราซื้ออาหารเสริมมาดูแลบำรุงร่างกายเราให้แข็งแรงเนาะจะได้ไปไหนมาไหนทำอะไรเองได้
ใช่ ได้
จ้ะตอนนี้คือกินไปแล้วทั้งหมด4กล่องใช่ไหมคะ
4 กล่อง
จ้ะ4กล่องแล้วก็คือตอนนี้อาการเป็นไงบ้างคะ
อาการก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไม่เวียนไม่มึนงงแล้ว
ก็ไม่เป็นไม่เวียนละ ไม่มึนไม่มึนไม่เวียน
จ้ะที่เดินเซเดินโคลงเคงก็ไม่เป็นแล้ว
ก็ หายแล้ว
จ้ะค่ะนี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ เคโอ ตัวนี้นะคะทานแล้วเห็นผลดีเห็นผลชัดเจนเลยนะคะ ใครนะคะที่มีอาการเหมือนคุณลุงนะคะเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะแล้วก็มี ความดันสูงเดินเซเดินโคลงเคงอยู่นะคะไม่ต้องรอช้าแล้วนะคะรีบโทรมาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ เคโอ ตัวนี้ไปดูแลบำรุงรักษาได้เลยนะคะ สั่งซื้อกับพัดนะคะตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยรับประกันว่าสั่งซื้อกับพัดเป็นของแท้แน่นอน 100% ไม่ใช่หน้าม้าแน่นอนค่ะ
วิงเวียนศีรษะใจสั่นนอนไม่หลับบ้านหมุน
คุณป้ามีโรคประจำตัวไหมคะ
ก็มีความดันกับไขมัน
ใครที่มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยปวดศีรษะไมเกรนมึนงงเดินโคลงเคงมีโรคประจำตัวไขมันในเลือดสูงเบาหวานความดันเลือดสูงต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะเพราะวันนี้นะคะพัดมีอาหารเสริมดีๆนะคะที่เข้ามาช่วยอาการเหล่านี้ให้หมดไปนะคะ KO ตัวนี้นะคะเป็นอาหารเสริมที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดล้างไขมันในหลอดเลือดควบคุมความดันควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดทานไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
เม็ดที่3หรือที่4นะ
อาการคือที่เวียนหัวบ้านหมุน
หายหมดเลย
หายหมดเลยแค่ 3-4 เม็ดเอง
ความดันก็ลงไขมันก็ลงค่ะ
คืออันนี้คุณป้าไปตรวจ
เกล็ดเลือดก็ดี
คุณป้าบอกว่าได้ให้คุณลุงทานด้วยใช่ไหมคะ
ทานด้วยกันเขาก็เป็นบ้านหมุนแบบ
บ้านหมุนเวียนหัวเหมือนกัน
วิงเวียนศีรษะ
วิงเวียนศีรษะ
ฮะและชาตอนเนี้ย หนึ่งกล่องละ
หนึ่งกล่อง
กล่องหนึ่ง
นะ
อ๋อ
แผลก็หาย
ก็ได้ผล
จุดๆดำๆอะไรเงี้ยเกล็ด
คือ
เลือดไม่อ๋อเกล็ดคือเลือดไม่ดีพอทาน
เลือดอะไรเนี่ย
KO ไปกล่องนึง อาการที่เวียนหัวบ้านหมุนนะแล้วก็
ตะคริวกินก็ไม่
ตะคริวกินก็ไม่มีแล้ว
แต่ตอนนี้ก็แนะนำให้พี่สาวกับน้องสาวทานก็อันนั้นก็เป็นโรคหัวใจ
ลิ่มเลือดอุดตันหรือเปล่าคะ
ให้ก็ ลองทานตอนนี้พอก็เห็นก็ทานแล้วหน้าเขายังรู้สึกว่ามีสีเลือดพ่อแม่พี่น้องที่เป็นแบบเราเนี่ยถ้าเห็นเราเป็นอย่างนี้นะ <laughs> ก็ลองทานดูแล้วกันถ้าไม่เชื่อ
ค่ะ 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 ถ้าคุณป้าไม่ได้ทาน KO ค่ะตอนนี้คุณป้าจะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงไม่รู้ว่าอาการ
ทำงาน อ๋อเพราะว่าปกติคุณป้าก็ทำงานเนาะตัดผมด้วยทำกับข้าวขาย
แต่ตอนนี้ไม่เป็นปัญหาเลยตอนนี้ทำงานได้ปกติแต่ของเขาดีจริงๆค่ะเยี่ยมไม่ได้มาช่วยโฆษณานะแต่ว่า
ใช่ นะคะ
ทานได้ตัวเองประสบการณ์กับตัวเอง
KO นะคะมีส่วนประกอบทั้งหมด 9 ชนิดนะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะผลิตภัณฑ์ KO นะคะของเราจะจำหน่ายมาแล้วกว่า 10 ปีนะคะการันตีการเห็นผลจากลูกค้าที่ทานทั่วประเทศนะคะฉะนั้นนะคะใครที่มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยเดินโคลงเคงมึนงงนะคะและปวดศีรษะเป็นประจำเนี่ยอย่าปล่อยไว้ให้สายเกินแก้นะคะรีบโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะคะโทรมาปรึกษาหรือสั่งซื้อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ปวดหัว เวียนหัว หน้ามืด วูบบ่อย ใจสั่น ไม่สดชื่น อ่อนเพลียง่าย เดินโคลงเคงนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลย ผลิตภัณฑ์ KO นะคะ จะออกแบบมาสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องระบบเลือดค่ะ เลือดไหลเวียนได้น้อย เลือดไหลเวียนได้ไม่ดี มีปัญหาเรื่องเลือดหนืด หรือว่าเลือดอะค่ะไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอนะคะ มีความเสี่ยงที่จะเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต หลอดเลือดสมองตีบ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจ ตัว KO ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะ
มันอ่อนล้ามันเริ่มชาเริ่มเพลีย
ค่ะ
ข้างหนึ่งแขนข้างหนึ่งขาข้างหนึ่งนั่งอยู่กับที่อย่างนี้เลยไม่กล้าเดินไปไหนวัดว่าก็ไม่กล้าไป
ค่ะ อืม อืม
แค่ตรงนี้ก็ไม่กล้าเดินนะ
ค่ะ
929มันก็ล้มแล้ว
เบ็ดเสร็จทั้งหมดที่เราแบบดูแลตัวเองประมาณปีหนึ่งเนี่ยหมดไปเท่าไหร่คะ
เกือบแสนแล้วเนี่ย
อ๋อหมดเกือบแสนแล้วค่ะม
จากคุณพี่พรีรัตน์
ี คุณพี่มาแนะนำ
จ้ะ
จากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วอ่ะเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
จ้ะ แข็งแรงเดินได้
นี่นะคะเรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็ 929มันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะข้างซ้ายเป็นซ้ายตาเป็นขวา
ค่ะ ค่ะ อืม
สงสัยมันลามมาอย่างนี้นะมั้งไม่ต้องเดินโฆษณาเลยนะ
ค่ะ อืมค่ะ
คน มา
มาถามเพราะว่าคุณป้าเนี่ยเป็น
ว่าเพราะเขารู้ว่าเป็นจ้ะเขารู้
อ๋อจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดสมองตีบเซลล์ประสาทอักเสบอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามความคุ้มค่ามันคุ้มไหมคะ
ผม
คุ้มไหมแพงไหมคะกับสินค้าตัวนี้
ไม่แพง
เพื่อ
เพราะไปหมดมันเยอะแล้ว
ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียง
ค่ะ
ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลย แล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออกก็ลุกไม่ขึ้นเช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย ลุกไม่ขึ้นเลย
เป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
เป็นมาหลายปีแล้วเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อนว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ
ค่ะ
พอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะอ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลย search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
อืม อืม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกัน ทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกินแผงแรกก็ดีขึ้น ก็แผงหนึ่งอะแหละก
จ้ะ
ว่าจะดีขึ้นนะแผงหนึ่ง
เพียงวันละ1เม็ดก่อนนอน
ทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ
ลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัว
อืมค่ะ
ก็เพลินกับงานทำงานเพลิน
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ทรมานไหมคะช่วงที่เป็นมากี่ปีคะ
ทรมานมาก เป็นมาตั้งแต่ปี 43
แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ KO ได้ไงคะ
พบอาจารย์ ไปทำบุญที่วัด
อาจารย์ ค่ะไปทำบุญที่วัด
ค่ะ ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน KO ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบ
เรียกได้ว่ามีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบมีอาการเหมือนเราแล้วเขา
ใช่ ใช่
สอบถามว่าเขาทานแล้วดีขึ้น
หนักมากแกเป็นหนักมากอายุราว
อืม อืม ค่ะ
เดียวกันรุ่นราวคราวเดียว
ค่ะ ค่ะ
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ อืมค่ะ
เฮ้ยแล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงี่ยงงอขาแขนแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดี
ค่ะ อืม อ๋อยาตัวนั้นก็คือตัวนี้
เอามาจากไหนใช่
นะคะ
KO เอามาจากไหนอาจารย์แนะนำ
ค่ะเรียกได้ว่านะคะไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าว
อืม ค่ะ อ๋อเป็นหนักมากแล้วแต่ทาน KO แล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้
ใช่ ใช่
อ๋อเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปิดใจทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาจานดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัดเขาทำจริงๆ
อืม อ๋อเรียกได้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลอง
ใช่ ใช่
ตัดสินใจทาน KO อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3แคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
อื
แม่รู้เลย3แคปซูล 3แคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา
อืม
เคโอปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เราได้เห็นเพื่อนบ้านกินดีขึ้นเรามาลองเองมันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ใช่ ดีจริง
ดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้
ดีจริง
KO สัก100 คะแนนคุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
คุณแม่ให้100 กว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็ม100
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะมี100ให้เกิน100เพราะเรากินจริงเห็นผลจริงเนาะ
ใช่เกิน 100 คุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อน
ค่ะเรียกว่าได้ชีวิตใหม่ไหมคะ KO
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่ แม่ได้ชีวิตใหม่ใช่
นับว่าเป็นบุญไหมคะตั้งแต่มาเจอ KO เนี่ย
ใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย
ค่ะ บุญนำพาเนาะได้มาเจอสิ่นค้าดีๆแบบนี้
ใช บุญนำพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทำงานด้วยกันไปเทปูนด้วยกันไม่เชื่อเลย ยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สน
ค่ะ ค่ะแล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อ
กล้า สุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะนี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะ
ใช่